นี่ก็จะเป็นความมันที่ได้มานะคะทุกคนซึ่งวันนี้พี่เชมใช้กระดาษซับหน้ามาทั้งหมดห้าแผ่นนะคะห้าแผ่นนะเฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วเวอร์มากสัมผัสที่ได้ตอนแรกตอนที่ลงที่ใบหน้าที่หน้าแก้มนะรู้สึกว่าเขาบางเบานะคะแล้วก็การปกปิดเนี่ย สวัสดีทุกคนนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชะเอมนะคะถ้าเกิดสังเกตจากในกล้องคือตอนนี้ใบหน้าพี่เชมสดหนักมากคือสดมากนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยได้เป็นรองพื้นตัวใหม่ในเซเว่นมานะคะซึ่งจะเป็นของ CathyDoll นะคะ CathyDoll Skin Fit Nude Matte Foundation นะคะสีที่ได้มาก็คือสีเบอร์ศูนย์สอง Light Beige นะคะแล้วก็ปริมาณเนี่ยหกมิลลิลิตรนะคะซึ่งเขาเคลมมาว่าตัวนี้เนี่ยปกปิดบางเบาแล้วก็สบายผิวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเฮ้ยเนื้อเขาแบบ เป็นสีเหลืองอยู่นะแกดูดิเฮ้ยคือเนื้อเป็นสีเหลือง รู้สึกดีใจที่เนื้อเป็นสีเหลืองมันก็ยังโอเคอ่ะคือเราใบหน้าด้วยความที่ว่าผิวคนไทยอ่ะเราอยากได้รองพื้นที่มันปกปิดดีๆสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ ปิดไปแล้วคือรองพื้นคือปิดดีมากทุกคนเมื่อกี้พี่เชมีสิวตรงนี้เห็นปะตอนนี้คือหายไปแล้วอะดูดีในกล้องอ่ะอืม ทำได้ด้วยเหรอเวอร์จังแต่ปกปิดนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวขอปกปิดรอยสิวบริเวณตรงหน้าแก้มเนาะตรงนี้นะคะทุกคนปึ๊บ หายไปเลย โอ้ my god เห็นปะเฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วเวอร์มากสัมผัสที่ได้ตอนแรกตอนที่ลงที่ใบหน้าที่หน้าแก้มนะรู้สึกว่าเขาบางเบานะฮะแล้วก็การปกปิดเนี่ยก็ถือว่าปกปิดได้แบบกลางๆไม่ถึงกับ full มากมายแต่ก็ปกปิดได้นึกออกปะคือมันอาจจะไม่ได้ full coverage แหละแต่ว่าคือการปกปิดอะพอได้นะคะแต่ส่วนตัวคือพี่เชมเป็นคนชอบเนื้อ texture ที่บางเบาแต่ก็ปกปิดอยู่คือประมาณนี้แหละกำลังดีเลยคือเราเป็นคนที่ชอบ test รองพื้นมาเยอะมากๆไม่ต่ำกว่าสามสิบแบรนด์นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้นะว่าเนื้อ texture แบบไหนมันหนาหรือว่าแบบไหนมันบางซึ่งพี่เชมจะบอกว่าเออแบบเนี้ยโอเคมันเป็นเนื้อรองพื้นที่บางเนาะนี่คือเบื้องต้นที่ได้สัมผัสณตอนนี้นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนตอนนี้พี่เชมลงเสร็จครึ่งหน้าแล้วจะบอกได้เลยว่าเนื้อเขานะคะเป็นเนื้อที่บางเบามากแล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าสีเขาทำมาดีเป็นสีที่ไม่โดดไม่ลอยก็อย่างที่เขาบอกนะว่าคือสี light beige นะคะก็คือสีผิวขาวเหลืองเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สีผิวเท่าพี่เชมเนี่ยสามารถใช้งานได้แน่นอนอ่ะประมาณนี้การปกปิดก็กลางๆนะคะพี่เชมคิดว่าถ้าเกิดเราใช้เป็นคอนซีลเลอร์สักตัวหนึ่งอะนำมาปกปิดรอยสิวน่าจะ work เลยน่าจะโอเคมากๆเลยก็เลยจะใช้เป็นของ L'Oreal Paris Infallible Full Wear นะคะสีมีชื่อว่าวานิลาสามศูนย์แปดหรือเปล่าอ่าใช่ค่ะสามศูนย์แปดวานิลานะคะเดี๋ยวนำมาปิดบริเวณรอยสิวเนาะตรงนี้พี่เชมคิดว่าถ้าเกิดเราใช้คู่กับคอนซีลเลอร์ที่ดีๆหน่อยอ่ะการปกปิดมันจะสุดยอดมากเลยเว้ยทุกคนเนี่ยค่ะใครเป็นสิวที่ไหนก็แตะที่นั่นนะฮะคือมันจะปกปิดแบบ perfect มากเพราะว่าเนื้อเขาดีมากอยู่แล้วอะมันเป็นเนื้อที่บางและไม่หนักหน้าเว้ยทุกคนแล้วก็เดี๋ยวใช้เป็นแปรงนะคะนำมา blend นี่นะคะทุกคนจะได้ประมาณนี้เนาะซึ่งต้องบอกว่าการปกปิดนี่คือ perfect มากถ้าเกิดใช้คู่กันกับคอนซีลเลอร์ดีๆสักตัวนะส่วนใครที่มีใบหน้าที่ดีอยู่แล้วอ่ะใบหน้าพื้นฐานคุณดีอยู่แล้วนะไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยใช้แค่ตัวเดียวจบแต่พี่เชมไม่ได้ไงเพราะว่าพี่เชมแบบมีรอยสิวบริเวณตรงหน้าแก้มร่องจมูกเนาะก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์มาช่วยนะคะน่าจะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่เชมขอไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวพี่เชมจะไปข้างนอกด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันเย็นๆเลยแล้วมาสรุปให้ฟังนะคะว่าเฮ้ยรองพื้นตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างคุมมันหรือเปล่าสี drop ไหมก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วทั้งหมดห้าชั่วโมงด้วยกันนะคะที่ออกมาข้างนอกเนาะ อ่ะตอนนี้ก็คือใบหน้าของเชมเนี่ยเรื่องความมันจากตอนแรกที่บริเวณหน้าแก้มบริเวณร่องจมูกมันมีน้อยใช่ปะตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยละแต่ว่า ในส่วนของการปกปิดเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะรอยเขาเรียกว่าตกร่องบริเวณใต้ตามีแต่ว่ามีแค่นิดเดียวเนี่ยตรงนี้เห็นปะแค่นิดเดียวเองนะคะเดี๋ยวกลับบ้านไปเจอกันแล้วก็สรุปให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เพิ่งกลับถึงบ้านนะคะจะบอกได้เลยว่าอากาศข้างนอกร้อนหนักมากแล้วดูใบหน้าตอนนี้เยิ้มมากเลยนะคะทุกคนต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ท้าทายมากท้าทายตัวรองพื้นท้าทายแม้กระทั่งตัวเองนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเซตหน้าด้วยแป้งโปร่งแสงเพราะฉะนั้นเนี่ยการปกปิดก็อย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวจะลองมาซับความมันดูนะคะว่าเขาให้ความมันมาเท่าไหร่เนาะเริ่มต้นที่บริเวณ นี่ขนาดแค่แผ่นเดียวนะเริ่มต้นที่บริเวณหน้าแก้มนะฮะ อันนี้เป็นกระดาษซับมันจากจีนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องประสิทธิภาพอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมนี่นะคะหนึ่งแผ่น ไปแล้วค่ะยั่วๆอ่ะแผ่นที่สองนี่นะคะ นี่ค่ะ แผ่นที่สองคือถ้าเกิดความมันพี่เชมเยอะเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะเพราะว่าโดยปกติแล้วนะคะทุกคนความมันบนใบหน้าของผู้ชายเนี่ยจะผลิตมากกว่าของผู้หญิงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความมันของผิวหน้าจะขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของแต่ละบุคคลผลลัพธ์ของใบหน้าของแต่ละบุคคลด้วยนะคะอันนี้พี่เชมก็ไม่สามารถตอบได้นะคะว่าเฮ้ยความมันเนี่ยมันจะประมาณไหนเนาะแต่ว่าเราจะมาดูความมันของพี่เชมนะคะว่าประมาณเท่าไหร่นะฮะ สำหรับใบหน้าพี่เชมนะมันจะเป็นเหมือนกับว่าถ้าเกิดเรามองจากไกลๆหรือว่ามองปกติเงี้ยเฮ้ยใบหน้าพี่เชมเหมือนไม่มันเลยแต่ว่าพอได้ซับจริงๆอ่ะเฮ้ยคือมันมากนะใบหน้าพี่เชมเนี่ยแล้วก็วันนี้ด้วยอากาศที่มันร้อนด้วยเนาะมันก็เลยมีหลายปัจจัยทำให้ใบหน้ามันมันมากๆนะคะนี่ก็จะเป็นความมันที่ได้มานะคะทุกคนซึ่งวันนี้พี่เชมใช้กระดาษซับหน้ามาทั้งหมดห้าแผ่นนะคะห้าแผ่นนะคือเวอร์มากแต่ว่าอันนี้เป็นกระดาษจากจีนเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่นะเพราะว่าพี่เชมซื้อมาแค่สิบสองบาทแต่ว่า เขาให้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยแผ่นนะถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะถ้าเกิดถามพี่เชมว่ามันมันขนาดนั้นไหมมันก็มันก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้เติมแป้งทั้งวันเราปล่อยไว้ประมาณแบบโอ้โหเกินแปดชั่วโมงอะแต่ว่าถ้าเกิดมีเติมแป้งบ้างระหว่างวันมันก็คงไม่มันขนาดนี้เนาะแล้วก็เรื่องของราคานะคะพี่เชมซื้อมาน่าจะประมาณสี่สิบเก้าบาทหรือสามสิบเก้าถ้าเกิดจำไม่ผิดนะราคาประมาณนี้แล้วก็ซื้อในเซเว่นนะคะสำหรับใครที่เคยลองแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะคะสามารถมาคอมเมนต์แชร์ให้กันฟังบ้างเนาะแล้วก็ตอนนี้นะคะพี่เชมมี Facebook แล้วก็มี ไอ จี นะคะก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะสำหรับ Facebook พี่ชะเอมก็มีชื่อว่าชะเอมเป็นภาษาไทยนะคะสามารถไปพิมพ์ค้นหากันได้แล้วก็ ไอ จี นะคะพี่จะขึ้นตรงนี้ก็ฝากไปติดตามผลงานกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปจ้า บาย